สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ M&A Shimano Reel เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะออกมา รีวิวในประเด็นของ JDM และ USDM ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานะฮะ จะไม่มีการแบ่งแยกสเปค นะฮะ อย่าง ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าปี 2013 นั้นJDM กับ USDM มีความแตกต่างกันแน่นอนครับ ทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็ดีไซน์ ซึ่งเห็นได้ชัดเจน แต่ตั้งแต่ปี 2013 นะฮะ ตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานะครับ JDM และ USDM ไม่มีอะไรแตกต่าง นะครับ แล้วทีนี้ที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดก็คือที่กล่องฮะ ที่กล่อง ถ้าที่กล่องของ ที่นานาเข้าใจกันว่าเป็น JDM ด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ทั้งหมด นะฮะ แต่ที่นานะ อีก เข้าใจในอีกส่วนหนึ่งว่าเป็น USDM ก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น บาร์ UPD กับ JAN ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ผมจะมารีวิวอะไรให้ดู ผมจะมารีวิวให้ทราบว่า จริงๆแล้วของไม่ว่าจะเป็น JDM หรือ USDM นั้น ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันแล้วตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา ทุกอย่างผลิตด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด วัสดุเดียวกันทั้งหมด เพียงแต่ส่งขายคนละโซนประเทศเท่านั้น โซนคนละโซนทวีปเท่านั้นครับ ทำไมผมถึงบอกว่า มันเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนื่องจากประเด็นนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ นานๆนักตกปลาเสียผลประโยชน์ เสียผลประโยชน์ยังไง ก็คือการถูกเอารัดเอาเปรียบนะฮะ จากผู้ค้าที่อ้างว่ามันเป็นสเปคที่ Japan ซึ่งมันจะดีกว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ตัวนี้นะฮะสติกเกอร์ที่ติดมา มันเป็นสติกเกอร์นะครับ กล่อง US นะฮะที่นานาเข้าใจกันสำหรับผม มันก็คือตัวเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลอกให้ดูครับว่าด้านใต้สติกเกอร์ที่เขาติดเนี่ย มันเป็นยังไง อุปกรณ์ก็มีแค่ไดร์เป่าผมครับ เปิดลมร้อน นะฮะ เดี๋ยวลอกให้ชมเลย สดๆครับ ใช้ลมร้อนนะครับ เพื่อที่ให้ทำให้กาวอะครับ มันคลายตัว นะฮะ เป่าลงไปที่ สติกเกอร์ทั้งหมดเวลาลอกออกมา มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับกล่องนะฮะ อันนี้เป็น สินค้าของ ที่นาเบนซื้อไปแล้ว ผมโทรไปขออนุญาตนาเบนมาแล้ว ว่าขออนุญาตทำคลิปชี้แจงในส่วนนี้หน่อย โอเค พอให้รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนนะ แล้วก็ ใช้ปลายมีดคัตเตอร์เนี่ยครับเลาะ เห็นไหมมันจะออกมาแบบง่ายๆเลย ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาครับ ค่อยๆดึงขึ้นมา ไม่ต้องดึงเร็วนะครับ ถ้าดึงเร็วเดี๋ยวอาจจะเกิดความผิดพลาด กล่องอาจจะเสียหาย ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ใช้ตัวเดิมเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะมีเศษกาวที่ติดอยู่ ใช้ตัวเดิมเนี่ยฮะ ค่อยๆติดลงไปเพื่อจะดึงเอาเศษกาวที่มันยังติดอยู่ออกมาให้หมด ยังคงใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เปิดลมร้อนเพื่อที่จะทำให้กาวเขา ทำให้กาวเขาแบบ คลายตัว นะฮะ โอเคครับ ลอกเสร็จแล้ว มาดูกัน อันนี้คือ USDM ที่นานาพัมบอกว่ามันเป็นสเปคอเมริกานะครับ ซึ่งเบื้องหลังของมันแล้ว คืออันนี้ฮะ ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดผมลอกสติกเกอร์ออกแล้วผมบอกว่ามันเป็นสเปค Japan แล้วผมขายเพิ่มขึ้นอีกสัก 2,000 บาทเนี่ย นานาจะซื้อผมไหม แต่ผมไม่ทำครับ ถูกไหมฮะ น่าจะชัดเจนขึ้นเนาะ โอเคครับ สำหรับประเด็นเรื่องกล่อง USDM JDM ผมว่าตรงนี้น่าจะชัดเจน ถ้านานาท่านใดไม่เชื่อที่มีกล่องสเปค US อยู่ มีสติกเกอร์ติดด้านหลัง น้าลองลอกออกมาครับ แล้วน้าจะเข้าใจว่าทำไมตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมาถึงไม่มีการแบ่งแยกสเปค USDM หรือว่า JDM สำหรับคลิปนี้ผมทำมาแบ่งปันครับ ผมทำมาแบ่งปันให้นานาได้ทราบในส่วนนี้กัน ยังไงก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับนานาที่กำลังมองหารอก ตัวใหม่ที่จะเอามาเป็นรอกคู่ใจ หรือว่า จะเอามา ประดับ จอบ <laughs> ประมาณนั้นนะ ขุดแห้วกัน ลองดูนะฮะ ผมไม่อยากให้ นักตกปลาไทยตกเป็นเหยื่อ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ